สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันนำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรเข้านะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะสำหรับแต่ละหุ้นแต่ละประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เป็นไงบ้างเนาะ หุ้นรายวันของเรานะคะให้ 9 กับ 3 เข้าดีมากเลยนะคะ วันนี้หุ้นนะคะ 93 นี่มาหลายรอบนะคะ 9339 เนาะ มาต่อกันที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวเด่นรอง 7 ในสูตรมี 78 นะคะ ส่วนพิเศษเข้าตัวเจาะเด่น 68 นะคะ ในสูตรมี 4 ตัว แต่แอดจับ 4 ตัวให้ไม่ได้นะคะ เสียดายมากนะคะ ทุกคนจับได้แต่ 68 เนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ส่วนปกตินะคะ ปกติเข้าตัวเด่นรอง 3 เจาะ 38 นะคะ ในสูตรเขาไม่มี 5 เนาะ ไมเลิฟเจ เสียดายนะคะ เนี่ย อันนี้เราของเราเป็น 6 เนาะ ของเขาเป็น 5 นะคะทุกคน อ่ะ VIP นะคะ เข้าตัวเจาะเด่น 23 นะคะ แต่ว่าตัวเด่นนี้หลุดนะคะ แต่ก็เข้าเนาะ วันนี้ถือว่าเข้านะคะ ส่วนลาวพัฒนานะคะ 21 ไปแล้วเจให้ล่างไปเข้ามาอันนี้เนาะ แต่สูตรเราไม่มี 93 นะคะ มา 24 12 เนาะ โอ้ เสียดายนะคะ 21 มีในสูตรแต่จับให้ไม่ได้ ถือว่าหลุดนะคะ ทุกคน VIP ก็หลุดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ โอ้ยไม่ใช่ลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์ เพราะว่าเขียนสลับที่กันไง มันก็เลยงงคำพูดนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้หุ้นรายวันให้เด่น 32 นะคะ จับคู่ 31 32 34 38 39 92 นะคะ ส่วน 3 ตัวก็จะเป็น 432 138 แล้วก็ 892 นะคะ ลาวสตาร์ค่ะ ให้เด่น 39 37 97 42 40 20 739 437 297 042 340 920 2739 3042 4297 เด่น 39 นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น 16 15 65 39 32 92 516 315 965 239 132 692 9516 1239 3965 เด่น 16 นะคะ ฮานอยพิเศษค่ะ เด่น 17 18 78 34 36 46 817 318 478 634 136 746 4817 1634 3478 เด่น 17 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ ฮานอยปกตินะคะ ให้เด่น 05 08 58 42 43 23 805 408 258 342 043 523 4805 0342 4258 เด่น 05 ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 90 93 03 21 26 16 390 293 103 621 926 016 2390 9621 6103 เด่น 90 ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจ้าสูตรที่คำนวณเข้ามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ